ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ด มาอีกแล้ว อันนี้ผมจะพามาดูที่ยกยอดเมื่อวานนะ อันนี้ก็วางเข้าตำแหน่งเดิมแล้ว ก็เดี๋ยวรอลุ้นสองใบนี้เนาะ เป็นบุษราคัมมิ้นท์นะครับ ต้นไม้ถ้าไม่ยกยอดเขาก็มีหน่อเองนะครับ จากต้นนี้ ต้นนี้ก็มีหน่อออกมาแล้ว ก็จริงๆก็หาพวกสเปกตรัมมอสมาคุมๆ หรือว่าใช้ตัวกากมะพร้าวสับคุมๆก็ได้เนาะ
อันนี้ต้นอะไร
นี่ภูระเบิดไงลูก ต้นภูระเบิด ใช่ปะ
ใช่แต่ว่ามีอันนี้
อืม โอ้ มีใบด่างๆด้วยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่มีค่อนข้างมีขนาดฟอร์มต้นค่อนข้างใหญ่แล้วนะ
แต่ว่ามีลูกเขียว
นี่ครับ ก็สวยเกินกว่าจะยกยอดเนาะ วันนี้ก็พามาชมหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นตอ แผลก็ใช้ปูนแดงป้ายนะครับ พามาชมเสน่ห์จันดำด่างเนาะ นี่ ใบใหม่มาด่างสวยเลย ใบนี้จริงๆด่างค่อนข้างสวยนะ แต่ตอนนี้ก็อาจจะสีกลืนๆไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้โตไว้ก่อน นี่ครับด่างดีป่ะ จริงๆใบนี้จะเป็นใบแบบออกสไตล์ด่างวากิวนะครับ ที่เก็บเข้ามา เพราะว่าใบเขาวากิว ข้างหน้าก็คือจันป่า
เอาดำๆเนี่ย
ใบเขาสีดำไงลูกเขาเรียกว่าจันดำครับ
แล้วว่าอันนี้
อันนั้นก็เป็นใบใหม่เป็นสีขาวลูก
อ๋อ
โอ้
อ๋อนี่สีชมพู
สีชมพูอันนี้เป็นบอนลูก
บอลตุ้มอยู่ตรงนี้
โอ้ ต้นบอนสีโผล่ออกมาได้ไงไม่รู้ โตเร็วอีกต่างหาก ดูดิใบใหม่ออกมาแล้ว อันนี้ตอนแรกซื้อมาก็มีแค่สองใบนะ ก็แค่ลุ้นๆ มีแค่ลายๆใบนะ อันนี้ใบใหม่มาด่างก็ค่อนข้างเยอะขึ้น ก็ภาวนาขอให้เปิดใบสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะ อย่างต้นนี้ก็ยังเปิดใบใหม่มาก็ยัง
ต้นบอลออกแบบได้ไงเนี่ย
ยังไม่ถูกใจนะ
เราว่าตัดตัดทิ้งไม่อยู่ตรงเพื่อตรงนี้กว่า
โอ้ ปาว่าปาจะแคะทิ้งเหมือนกันละลูก อันนี้จริงๆก็ถือว่าด่างเพิ่มขึ้นนะ แต่หน่อนนี้รู้สึกจะเป็นไม้ที่ด่างค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ตัวนี้มาจากกระบี่เนาะ ที่มาจากกระบี่เพราะว่าคนส่งอยู่กระบี่ <laughs> ก็เลยต้องก็เลยเขียนที่มาไว้ก่อน อันนี้คนส่งอยู่พังงา ก็เลยอยู่พังงา เป็นจันดำพังงาไป อ่า เดี๋ยวพาไปดู นี่ อันนี้ก็เป็นตอเก่าของต้น ต้นแม่ที่บ้านที่ยกไปแล้วเนาะ หน่อเขาก็ยังให้อยู่นะครับ นี่ตอเห็นไหม นี่ก็โต เริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้าสนใจหลายคน
ดู
แต่ก็ยังไม่ได้แยกให้
ดู
อีกนะครับ
ต้นเล็ก
โอ้ อันนี้ต้นเล็ก แต่แม่ใหญ่มากนะ เทียบกับพี่โม พี่โมเขาไปยืน ต้นเบ้อเริ่มเลยครับ นี่ ก็ยังเล็กอยู่ อีกนานนะลูก กว่าจะ แยกได้
ขอ ขอแป๊บ ขอเวลาแป๊บนึงนะ
ครับกับแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตอเนาะ ก็มีลูกแทงขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ รอแยก ตอนพร้อมๆกัน การยกยอดก็ดีครับ เพิ่มจำนวน แต่ก็แลกมาด้วยความสวยของต้นด้วยนะ ถ้าต้นเราสวยมากๆอยู่แล้วเนี่ย ถามว่า สวยแบบเต็มฟอร์มอยู่แล้วเนี่ย ใจก็ไม่ค่อยกล้ายก เพราะว่า เราก็ต้องทิ้ง ความ
ทำไม
ที่เราเลี้ยงมาเป็นปีอะทิ้งไปเลย
ทำไม นี้จม
เขาเรียกว่าแช่น้ำครับ
แช่น้ำ
ครับ จริงๆ อันนี้ก็ตอค่อนข้างยาวนะ เป็นจันประกายดาวกลายนะ ตอนี้ยาวมาก แล้วก็มีลูกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้แยกเนาะ จริงๆก็ยกได้ เพราะมีรากเยอะอยู่ แต่ก็ยังเสียดายความสวยของเขา ก็ขอชมไปก่อน
ดู ดูล่างดิ
ไหน นี่ วันนี้พามาดูหลายอย่างเลย อันนี้เป็น กนกลายไทยนะ
เอ้ยมีขาวๆนิดหน่อยนะ
ก็ได้มาตั้งแต่เป็นข้อตาเลยนะ
หน้าขาวๆเต็มเลย
มา ใช่ลายดูเขาเรียกว่าลายเขา
ทำไมดูต้นนี้ไม่มี
โอ้ เขาก็หลุดมาไม่มีลายก็มี อันนี้โตช้ามากเลยนะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นพวกเงินไหลมาลูกอันนั้นนะ
ต้นนี้เป็นต้นนี้เหรอ
ยังลูกยังไม่ถึงต้นนั้นลูก
อ๋อ
อืม อันนี้เป็นดงประกายดาวนะครับ ประกายดาวก็เลี้ยงสวยครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็ให้หน่อนะครับ นี่ จริงๆการเลี้ยงให้ออกหน่อเองก็มีประโยชน์ แต่ที่เมื่อวานเป็นยกจัน จันมิ้นเนาะ บุษราคัมมิ้น เพราะว่าเขาหลุดเขียวมาไม่ ไม่ ไม่หยุดสักทีนะครับ ก็เลยต้องสังหารครับ นี่เนาะ จริงๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็ออกหน่อ เราไม่จำเป็นต้อง ต้องเร่งรีบอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ
ดู ต้นนี้ดิ
จำนวนหน่อก็พอใช้ได้อยู่ โอเคครับ
มาเร็ว
ถ้าไม้ได้ยกยอดเขาก็จะไม่ ไม่ ไม่ได้เหี่ยวนะ แต่ตำแหน่งที่วางก็แนะนำว่าให้วางตำแหน่งเดิมนะ เพราะว่าเขาก็คงคุ้นชินกับสภาพอากาศประมาณบริเวณนี้ อันนี้เป็นจันป่าอีกต้นหนึ่งแต่กลิ่นหอมมากเลยนะ
ขอ
ผมก็ไม่แน่
ขอดูเบิด
ต้องดมตอนเด็ดลูก
โอ้
ถ้าไม่ได้เด็ดก็จะไม่ค่อยได้กลิ่น ที่ผมถกใบทิ้งจนแบบ ตัวใบที่ด่างนี่เหลืออยู่แค่ไม่กี่ใบแล้ว เพราะตอน ตอนนี้โตเยอะ โตงามมาก แต่ก็ความด่างนี่ไม่ค่อยตามมาเลย ก็อยากจะรอยกยอดเหมือนกัน
มาดู มาดูต้นนี้สิ
อันนี้ไม่ ไม่ทราบว่าเรียกว่าจันอะไรนะ แต่ทรงใบคล้ายๆจันหอมเหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นหอมมาก
ต้นนี้
โอ้ครับ โอเคไปเลยพี่โม บ๊ายบาย ครับ สวัสดีนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเบิร์ดพามาชมใหม่ สวัสดีครับด้วยครับ
สวัสดีครับ
โอเค